รถเครื่องบินครับจากจังหวัดนครสวรรค์ครับนี่ครับทาวอินจิเนียร์นะครับ เป็นรถโชว์มาจากหลายจังหวัดเหลือเกินนะครับ ไม่ว่าจากมาจาก นครปฐมครับอำเภอสามพรานครับพรวัฒนากันนะครับ เอาคิเวตทาวออดิโอครับ นนทบุรีครับ สักครู่ครับ ทยอยเล่าให้ฟังกันได้ครับ ถึงไทยอินเตอร์ซาวด์ด้วยนะครับ จากตลาดภูมิครับปทุมธานีกันครับ ไทยออโต้สาวด้วยนะครับ สมุทรสาครครับ